English on Tour ร่วม on Tour โดย All New Isuzu Mu X
คอนโดสวยดีนะครับ
แล้วถ้าจองตอนนี้นะคะ นอกจากจะได้ full fur แล้วยังได้ราคาพิเศษด้วย
มีห้องตัวอย่างให้ดูไหมครับ
Show unit show unit ห้องตัวอย่าง Can I please look at the show units? Can I please look at the show units? ฉันขอดูห้องตัวอย่างได้ไหม ได้เลยค่ะ ว่าแต่คุณเกณฑ์อยากจะซื้อหรือว่าเช่าคะ Are you looking to buy or rent? Are you looking to buy or rent? คุณต้องการซื้อหรือเช่า For sale for sale สำหรับขาย For rent for rent สำหรับให้เช่า
ว่าจะซื้อให้แฟนครับ แต่ว่าเช่าให้กิ๊ก
เอาอย่างนั้นเลยนะคะ วันนี้ขอขอบคุณ All New Isuzu Mu X ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ